<laughs> เอาเร็ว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  เก็บข้าวหนีฝน หนีฝน อ่ะเด้ แม่ตากเป็นอาทิตย์แล้ววะนี่นะ เพิ่งได้เก็บนี่ ฮะ นั่นเด้ พายุมันจะมาอีกแหละเนาะ โอ้ย เดี๋ยวว่า ตอนลงก็ลุ่มลุ่มลุ่มเลยนะ เออ ตอนขึ้นยุ่งก็ลุ่มลุ่มลุ่มอีกแหละ โอ้ย เป็นตาสะออนจ้ะ บ้านนี่ <laughs> หลายคนแท้
นรกก็เป็นอย่างนี้เด้ ดีอย่างนี้เด้ นรกน่ะ
เออ แล้วพอเขายังอยู่กัน
มีคนอยู่
โอ้ เขาจะเอาเที่ยวเดียวนี่ <laughs> เขาจะแบ่งสองเที่ยวไหม ฮะ เออ เอา
ดึงใหญ่ดึงหน่อยเลย
ป๊าด คนเก็บข้าวก็เก็บ คนทำกระทงก็เก็บ เอ้ย คนทำกระทงก็ทำเนาะ โอ้ย จะกะอายนี่นะ เว้าไม่ถูกแล้ว เว้าไม่ถูกแล้ว โอ้โห นี่ สิ่งประดิษฐ์ใหม่นะจ๊ะ นี่กระทงจาก ฟักกระถินนี่ละ ฟักกระถิน ฟักกระเฉด บ้านเองนี่มาละ นั่น มา เออ ใช่
ตำ ใส่ส้มตำไปเราที่ใส่กระทงกันเลย
ใครทำ ใครตำส้มตำก็รอรัดกระทงเอาเด้อ
เดี๋ยวมันจีลอยไปใช่ไหม
บอกยายว่าอันนู้น อันนู้น ยายก็หันที่
โอ้ เอาเลย เอาเลย
อันนี้น่ะ
เออ
อร่อยเด้
เออ นี่ อันนี้สองชั้นสามชั้นมันก็งามนั่นแล้ว เห็นไหมล่ะ เออ
เอาแต่ฟักขนาดเดียวกัน
กระทง เออ ใช่ เขาก็เอาขนาดเดียวกันแหละ แต่ข้างในได้ฟักน้อยๆ กว่า มันจะดูสวยนะ โอ้ย มันจะประชมสะออนกระทงเขาแหละดู เอาเขาเข้าไปแล้วเหรอ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว เที่ยวนึงแล้ว
มานี่
เดี๋ยวก็มาอีก เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาขนอีกเนาะ โอ้ ได้ฤกษ์ได้ยามขึ้นบ้านสักที ตากเป็นอาทิตย์แล้ว ข้าวใคร ข้าวเจ๊แววฉันนี่แหละ <laughs> ที่นี่คิวใคร <laughs> โอ้ ยังมี อันนู้นเรา
อยู่คิวคนทีหลังเหรอวะ
ไปหมดอะไรละเต็มอยู่นี่
ไหน
นู่นข้างบน
เดี๋ยวพายุจะมาอีก ถึงวันที่ 9 นู่น